สวัสดีทุกท่าน รายการตาที่ 3 มองโลกพาท่านท่องโลก ปี 2021 นี้นับว่าเป็นปีแห่งภัยพิบัติได้จริงๆ ตั้งแต่ต้นปีไฟป่าของสหรัฐและแคนาดาก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เวลานี้ไฟป่ากำลังโหมกระหน่ำที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ในขณะเดียวกัน จีนก็กำลังพบกับโรคระบาดอย่างหนักตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคม ภัยพิบัติทั้งจากธรรมชาติและจากมนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่ง ในเดือนกรกฎาคม เหอหนานประสบภัยพิบัติน้ำท่วมที่น่าสลดใจ สิ่งที่คาดไม่ถึงในเดือนสิงหาคม กลับมาซ้ำที่เหอหนานอีกระลอก อย่างไรก็ตาม แนวโน้มของภัยพิบัติดูเหมือนจะไม่ยอมหยุดง่ายๆ มาดูความหายนะที่เพิ่งเกิดขึ้นกัน โรคระบาดแอนแทรคโนสในเมืองทนชานชี หลังพบโรคระบาดแอนแทรกที่แพร่หลายระหว่างคนและสัตว์ในมณฑลเหอเป่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม อำเภอเหวินฉุยของมณฑลซานชี ได้รับแจ้งผู้ต้องสงสัยว่าเป็นโรคแอนแทรกที่ผิวหนัง ทั้งหมด 9 ราย มี 4 รายได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลในไท่หยวนของชานชีแล้ว 2 รายออกจากโรงพยาบาลแล้ว ยังมีผู้ป่วยอีก 5 รายในอำเภอเหวินฉุยถูกกักตัว จากข้อมูลพบว่าบริเวณที่เป็นผลจากโรคแอนแทรกที่ผิวหนัง สามารถปล่อยแบคทีเรียหรือติดเชื้อจากการสัมผัสใกล้ชิดได้ ตามรายงานของหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจรายวัน Daily Economic News รายงานว่า ในอำเภอเหวินฉุยมณฑลซานชี ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ชาวบ้านมีอาการแผลผุพอง แขนขาบวม เกรอะกัง และดำคล้ำ รวมถึงอาการต่างๆ เช่น บวมน้ำและต่อมน้ำเหลือง โดยคาดว่าน่าจะเป็นโรคแอนแทรก เป็นที่เข้าใจกันว่าในหมู่บ้านมี 9 คนที่มีอาการคล้ายคลึงกัน ซึ่งทั้งหมดประกอบอาชีพการเลี้ยงโคกระบือ ทำโรงฆ่าและจำหน่าย ปัจจุบันผู้ป่วยทั้งหมดได้รับการแยกและรักษา สถานที่ได้รับการฆ่าเชื้อด้วย เจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขของเมืองลู่เหลียง มณฑลชานชี บอกกับรายการข่าวจีมู่เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ว่าแหล่งที่มาของโรคยังไม่ชัดเจน พบผู้ที่มีอาการครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม เจ้าหน้าที่ชี้ว่า เทศมณฑลเหวินชุย ซึ่งเป็นที่ที่มีการระบาดของโรคแอนแทรกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นเขตเกษตรกรรมที่สำคัญในเมืองลู่เหลียง มณฑลชานชี อำเภอเหวินชุยได้รับตำแหน่งเป็นเขตฐานสินค้าโภคภัณฑ์แห่งชาติ และเขตสาธิตการเกษตรสมัยใหม่ของจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ณ ปี 2020 อำเภอเหวินฉุยมีการเลี้ยงวัว 170,000 ตัว และส่งไปที่โรงฆ่า 100,000 ตัว ซึ่งได้กลายเป็นจุดเติบโตสำหรับเศรษฐกิจในชนบทนี้ และเป็นวิธีสำคัญสำหรับเกษตรกรในการเพิ่มรายได้ของชาวนา เป็นที่น่าสังเกตว่าการระบาดครั้งล่าสุดในประเทศจีนอย่างต่อเนื่อง โรคแอนแทรกไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในมณฑลชานซี ในเดือนมิถุนายน มณฑลเหลียวหนิงก็พบผู้ป่วย1ราย ต้นเดือนกรกฎาคม พบการระบาดของโรคแอนแทรกในเมืองหยุนเชี่ยหนิงเซี่ย และภายในวันที่ 9 สิงหาคม ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งปักกิ่ง ได้รายงานมี1กรณี ซึ่งเป็นผู้ป่วยจากต่างจังหวัดมารักษาที่ปักกิ่ง อาการของผู้ป่วยยังไม่ได้ถูกเปิดเผย ในเรื่องนี้ชาวเน็ตจีนได้กล่าวว่า ฉันเคยได้ยินโรคนี้มาก่อน หลังจากติดเชื้อไวรัสนี้แล้ว มันจะทำให้ร่างกายคุณค่อยๆเน่าเปื่อยทีละเล็กทีละน้อย จนกลายเป็นสีดำ ซึ่งน่ากลัวมาก ปี 2021 มีชีวิตอยู่ก็บุญแล้ว แอนแทรคโนส ในปี 2020 มีผู้ป่วยโรคแอนแทรก 224 ราย ตามกฎหมายการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อของจีน โรคแอนแทรกในปอดจัดเป็นโรคติดต่อระดับ B ซึ่งอยู่ในระดับเดียวกับโรคปอดบวมในอู่ฮั่น แต่เวลานี้ โรคทั้งสองล้วนได้ใช้มาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อในระดับ A ต่อไปมาดูหายนะของเหมืองล่าสุดในเหมืองชิงไห่กัน เกิดเหตุเหมืองถล่มในเมืองถ่านหินไคดา มณฑลชิงไห่ เมื่อวันที่ 14 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย และติดอยู่ในเหมือง 19 ราย ตามรายงานจากเว็บไซต์ของทางการแผนกจัดการเหตุฉุกเฉินชิงไห่ว่า เมื่อเวลาเที่ยงคืน 10 นาฬิกาวันที่ 14 เกิดอุบัติเหตุเหมืองถล่มในเหมืองถ่านหินไกดาของบริษัทถ่านหินชีไห่เมืองกังชา อำเภอไหเป่ย ในขณะนั้นมีคนงานอยู่ในเหมือง 21 คน กู้ชีวิต 2 คนออกมาจากเหมือง คนหนึ่งเสียชีวิต อีกคนอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต และมีอีก 19 คนติดอยู่ในเหมือง ภัยพิบัติจากเหมืองที่เสียชีวิตครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน เมื่อก๊าซมีการรั่วไหลออกมา เหมืองก็ถล่มลงมา ที่เหมืองถ่านหินเหอปี้ ในมณฑลเหอหนาน ในปีที่ผ่านมาจนถึงเดือนมิถุนายน ประเทศจีนประสบภัยพิบัติร้ายแรงจากเหมืองแร่หลายครั้ง คนงานเหมืองกว่า 60 คนเสียชีวิต เรามาพูดถึงภาพปรากฏการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในเหอหนาน เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ชาวเน็ตได้ถ่ายวิดีโอไว้ เผยให้เห็นว่ามีแมลงเม่าจำนวนมากปรากฏขึ้นตามท้องถนน ในเมืองจีถัน เมืองเติ้งโจว หนันหยาง มณฑลเหอหนาน แมลงเม่าปกคลุมท้องฟ้าและพื้นดินเป็นชั้นหนาๆ เรียกได้ว่ามืดฟ้ามัวดิน นกบนท้องฟ้าก็น่ากลัวมาก นอกจากนี้มีมดดำจำนวนมากยังเสียชีวิตบนท้องถนนอีกด้วย ในตอนเย็นของวันที่ 14 สิงหาคม มีนกสีดำนับร้อยนับพันตัวบินอยู่เหนือเมืองจีถัน เติ้งโจว มณฑลเหอหนาน ยังมีนกสีดำจำนวนมากอยู่บนสายไฟ หลังคา และยอดไม้ มันรู้สึกน่าสยองขวัญจริง มีแมลงเม่านับหลายหมื่นตัวปกคลุมท้องฟ้าและพื้นดิน กระจายเป็นชั้นหนาบนพื้นดิน ไม่แน่ใจว่าแมลงเม่าเหล่านี้ดึงดูดนกสีดำมาหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีมดจำนวนมากที่ตายไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม นกนางแอ่นจำนวนมากบินไปที่สะพานหลัวกู่ในเมืองหลินเฟย มณฑลชานซี ชาวเน็ตบางคนกล่าวว่า นกนางแอ่นบินหนีจากสถานที่อันตราย อาจจะเกิดแผ่นดินไหวหรือน้ำท่วม 3 วันก่อนที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ของถังชานในปี 1976 เวลานั้นสัตว์ต่างๆมีพฤติกรรมที่ผิดปกติมาก ตามการเล่าของเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์และโทรคมนาคมถังชานในภายหลังว่า เขาจำได้ปลาที่เลี้ยงที่บ้านกระโดดออกจากตู้ปลา มีปลาคาร์ฟ2ตัวใน4ตัวกระโดดออกมาตั้ง4ครั้ง กระต่ายที่เลี้ยงไว้ก็วิ่งหนีไป ที่เห็นชัดที่สุดก็คือไก่ไม่ยอมเข้าไปในเล้า จะกระโดดไปที่สูงๆตลอด แมวในบ้านมักจะวิ่งไปที่บ้านอื่น แต่วันที่ 27 กรกฎาคม แมวไม่ให้เข้าบ้านเลย มันยืนบนเท้าคน ไม่ยอมกินอะไรเลย เสียงร้องของมันฟังแล้วไม่ปกติ นอกจากนี้ยังมีแผ่นดินไหวเว่นชวนเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2008 ก่อนเกิดเหตุแผ่นดินไหวมีคางคกอพยพกันเป็นกลุ่มใหญ่ หนังสือโบราณของจีนยี่จิงพูดว่า สภาพท้องฟ้าอากาศแสดงให้เห็นถึงความโชคดีหรืออวมงคล หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของปรากฏการณ์บนท้องฟ้า จะแสดงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีและไม่ดีในโลกมนุษย์ สวรรค์จะใช้นิมิตบางอย่างสะกิดเตือนสิ่งที่ดีและไม่ดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตามบันทึกของจีนโบราณก่อนการเกิดแผ่นดินไหว มักจะมีสัญญาณด้วยปฏิกิริยาของสัตว์ที่ผิดปกติและความผิดปกติของฤดูกาล มานับนิมิตล่าสุดเฉพาะเดือนกรกฎาคม เหตุการณ์แรกคือปรากฏการณ์การไหลย้อนกลับของแม่น้ำจีนชาในเมืองหยีปินมณฑลเสฉวน เหตุการณ์ที่สองคือดวงจันทร์เป็นสีเลือดในเหอปี้ เหตุการณ์ที่สามคือเมฆอวมงคลปรากฏเหนือหันตันเหอเป่ย เหตุการณ์ที่สี่ทะเลทรายตาคลิมากันกลายเป็นเมืองแห่งน้ำ นี่คือนิมิตที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์ จีนโบราณกล่าวว่าเทพมีจิตเมตตาช่วยเหลือผู้คนให้รอดพ้น ก่อนเกิดภัยพิบัติเทพมักจะเตือนผู้คนผ่านบุคคล สิ่งของ หรือเหตุการณ์บางอย่าง ทรงดลใจผู้คนให้หลีกเลี่ยงภัยพิบัติ ตัวอย่างเช่น เรื่องราวที่เผยแพร่ในญี่ปุ่น มีหมู่บ้านที่เรียกว่าไปเป่า มีชาวประมงในหมู่บ้านจับนางเงือกขณะออกไปทะเล ในเวลานี้นางเงือกพูดกับชาวประมงว่า ฉันมาที่นี่เพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าจะมีสึนามิใหญ่ในวันพรุ่งนี้ เมื่อชาวประมงได้ยินนางเงือกพูดเช่นนี้ เขาก็ปล่อยนางเงือกลงทะเลทันทีด้วยความเคารพ ชาวประมงไม่สนใจเรื่องตกปลาอีกต่อไป รีบหันหัวเรือกลับไปที่หมู่บ้านไปเป่า แจ้งทุกคนว่าพรุ่งนี้จะมีคลื่นสึนามิ แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขา วันรุ่งขึ้นคลื่นน้ำขึ้นฝั่ง คนในหมู่บ้านไปเป่ารีบไปที่ชายหาดเก็บปลาและหอยจนหิ้วไม่ไหว พวกเขาสามารถเก็บปลาและหอยได้เรื่อยๆ เลยรู้สึกน่าสนใจมากขึ้น และมีความสุขมากจนลืมเวลาไป ในขณะนั้นจู่ๆน้ำทะเลก็กลายเป็นคลื่นขนาดใหญ่ เมื่อเผชิญกับภัยพิบัติอย่างกระทันหันนี้ ชาวบ้านกรีดร้องและวิ่งหนี หวังที่จะเอาชีวิตรอด แต่ก็สายเกินไป ในท้ายที่สุดว่ากันว่าคนที่ไปชายหาดไม่มีใครแม้แต่คนเดียวได้รอดกลับมาเลย พวกเขาถูกคลื่นสึนามิพัดไป หมู่บ้านไปเป่าไร้ซึ่งผู้คนในทันที ต่อมาเพื่อสร้างหมู่บ้านใหม่ต้องเชิญผู้อยู่อาศัยจากที่อื่นมา หมู่บ้านนี้ไม่ได้สร้างใกล้ชายฝั่งแต่สร้างที่สูง นั่นก็คือหมู่บ้านไปเป่าในทุกวันนี้ ดูจากมุมมองนี้แล้วความผิดปกติทั้ง 4 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณหนึ่งของหายนะหรือไม่ รายการตาที่ 3 มองโลกพาท่านท่องโลก วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ โปรดกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่